สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปนิดนึงกันละกันนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกับดีออกหรือว่าอเล็กออกเลชมเลนก่อนเลยกันละกันนะครับ เพราะล่าสุดดูเหมือนกับว่าแกจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรเบซิกตัสในประเทศตุรกีนะครับ ก็สำหรับอเล็กออกเลชแชมเบอร์เลนนะครับในปัจจุบันนี้ก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่นะครับแล้วก็มีหลายทีมเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะ เพียงแต่ทว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่อระดับ tier หนึ่งอย่าง BBC นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยได้รับการติดต่อมาจากสโมสรเบซิกตัสนะครับในลีกซูเปอร์ลีกของประเทศตุรกี ซึ่งเห็นบอกว่าทางเบซิกตัสเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้กับอเล็กออกเลตพิจารณาแล้วด้วยนะครับ โดยสัญญาที่ยื่นเข้ามาเนี่ยก็คือเขาจะให้อเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนอยู่กับเบซิกตัสประมาณสัก 2 ปีนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าทางดีออกเนี่ยก็สนใจที่จะย้ายไปเล่นกับพวกเขาเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนตัดสินใจเล่นให้กับเบซิกตัสนะครับเขาก็จะเป็นนักเตะที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ย้ายไปเล่นให้กับเบซิกตัสในซีซั่นนี้นะครับต่อจากนาธานเรดมอนด์แล้วก็เดเลอัลลี่นั่นเองนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเวอร์จิลฟันไดกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่แกเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับเกมปรีซีซั่นเมื่อคืนที่ผ่านมาแกก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่ามีหลาย ๆ อย่างจำเป็นจะต้องปรับปรุงนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับเกมปรีซีซั่นเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นทางด้านไบเยิร์นมิวนิกเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเกมได้ 4 ประตูต่อ 3 นะครับ ซึ่งหลังเกมเนี่ยทางสื่ออย่างลิเวอร์พูลแอคโคก็ได้สอบถามเวอร์จิลฟันไดนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับผลการแข่งขันที่มันเพิ่งจบลง เวอร์จิลฟันไดนะครับแกก็ตอบประมาณว่า อ๋อสำหรับประเด็นนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันมีหลายต่อหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องปรับปรุงนะ ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยพวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีมากๆ พวกเขาพร้อมจะลงโทษคุณได้ในทุกๆวินาทีถ้าหากคุณเนี่ยเสียสมาธิแม้แต่เสี้ยววินาที และนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเกมที่เราพบกับพวกเขา จริงๆมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ พวกเราก็มีศักยภาพเช่นเดียวกัน ถ้าหากพวกเขามีอะไรผิดพลาดแม้แต่เสี้ยววินาที เราก็พร้อมที่จะลงโทษ แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ ที่พวกเขาเป็นฝ่ายที่ลงโทษพวกเราได้ก่อน ซึ่งเราก็คงจะต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์หลังจากนี้ เราจำเป็นจะต้องฝึกซ้อม และเราจะต้องเน้นในทุกๆวินาที มันก็มีส่วนดีอยู่บ้างแหละที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อผิดพลาด เราก็กำลังพยายามที่จะดำเนินการในการแก้ไขกันอยู่ เราต้องการที่จะปรับปรุงให้ทุกๆคนอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เพื่อที่จะแข่งขันกับทีมระดับท็อปและนักเตะที่อยู่ในระดับท็อปเหล่านี้ การแข่งขันกับทีมที่อยู่ในระดับบน มันทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายต่อหลายอย่าง และโชคดีที่ในครั้งนี้มันก็เป็นเพียงแค่ช่วงปรีซีซั่น เวอร์จิล ฟานไดก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของมาริซิโอ โปเชติโนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยแกได้ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่านักเตะอย่างเอ็นคุนคูเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมแรกที่พวกเขาจะพบกับลิเวอร์พูลนะครับก็สำหรับไอ้เจ้าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับแข้งคนล่าสุดที่ทางเชลซีเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญานะในเกมปรีซีซั่นล่าสุดนะครับที่แกเนี่ยพบกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ รู้สึกว่าเอ็นคุนคูจะมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในประมาณนาทีที่ 22 นะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางมาริซิโอ โปเชติโนเนี่ยก็ได้ถูกสื่ออย่างฟุตบอลลอนดอนได้สอบถามนะครับว่าในตอนนี้อาการของเอ็นคุนคูเป็นอย่างไรบ้างและเขาจะหายทันเวลาที่สโมสรเชลซีเนี่ยจะพบกับสโมสรลิเวอร์พูลในนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่าโดยทางโปเชติโนแกก็ตอบประมาณว่าในตอนนี้อาการบาดเจ็บของเอ็นคุนคูเรายังไม่รู้อะไรมากมายนักมันยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ เขาบอกกับผมว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่าของเขา ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ในตอนนี้เราจะวางใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นผมจะต้องรอสัก 2-3 วันเพื่อที่จะประเมินเขาอีกที ผมจะไม่เสี่ยงกับอาการนักเตะของผม ผมจะต้องมั่นใจว่าเขาจะหายสนิทเพื่อที่จะส่งเขาลงสนามได้ มันก็เป็นเพียงแค่ความโชคไม่ดีของเรานั่นแหละที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้ ผมไม่สามารถตำหนิว่าสนามที่เราลงทำการแข่งขันเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วคงจะโทษได้แค่ว่าเราโชคไม่ดีเท่านั้นเอง มาริซิโอ โปเชติโนก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนจากนักข่าวที่ชื่อว่าซาชากันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดนักข่าวคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อที่จะสู่ขอโรเมโอ ลาเวียครั้งที่ 3 นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอในการขอซื้อโรเมโอ ลาเวียเข้าไป 2 ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยจำนวนเงินก็อยู่ที่ประมาณสัก35ล้านปอนด์นะแล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมาส่วนครั้งที่2นะครับจำนวนเงินก็อยู่ที่ประมาณสัก40ล้านปอนด์แล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้รายงานประมาณว่าไม่แน่นะครับในหลังจากนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะลดระดับการให้ความสนใจไอ้เจ้าแข้งรายนี้ลงซะนะครับแล้วก็จะไปมองหาแข้งกองกลางที่มันมีราคาเหมาะสมมากกว่านี้แทน เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาชาตาโวลิเอลี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านนามสกุลแกถูกหรือเปล่านะเพียงแต่นักข่าวคนนี้นะครับก็รายงานข่าวของโรมิโอลาเวียมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นด้วยนะแกได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะครับ ว่าในหลังจากนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการสู่ขอโรมิโอลาเวียเข้าไปอีก1ครั้งนะครับซึ่งก็จะเป็นครั้งที่3นะ เพียงแต่จำนวนเงินเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินก้อนเดิมนะครับก็คือประมาณสัก40ล้านปอนด์ ซึ่งพอผมเล่ามาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับอ้าวก็เคยยื่นไป40ล้านปอนด์แล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมจะยื่นไปอีก นักข่าวท่านนี้นะครับแกได้บอกประมาณว่าในตอนนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีการเกลี้ยกล่อมให้ตัวของลาเวียเนี่ยไปบอกกับบอร์ดบริหารของเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีมมาอยู่กับลิเวอร์พูลและตอนนี้นักเตะก็แจ้งไปที่บอร์ดบริหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าหากตัวนักเตะยืนยันแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นการเปิดโอกาสที่จะทำให้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปรียบในดีลนี้ค่อนข้างมากนะครับ เพียงแต่ในมุมของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับในตอนนี้พวกเขายังคงตั้งธงเอาไว้เหมือนเดิมว่าราคาค่าตัวของโรเมโอลาเวียเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่50ล้านปอนด์เหมือนเดิมและจะไม่มีการเจรจาให้ค่าตัวของเขาเนี่ยมันลดลงต่ำไปกว่านี้นะครับซึ่งในดีลนี้ก็คงจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปรอบที่3แล้วเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันจะรับข้อเสนอในครั้งนี้หรือว่าจะตอบปฏิเสธไปอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้นะครับก็ไปกันแบบไวๆเลยนะแต่ว่าก่อนที่เราจะลากันนะครับก็ขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันละกันนะครับขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นมาและพนมไว้ที่หน้าผากและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ